สดชื่นมาก อะไรอ่ะ
กูแล้วกูแล้ว
เจ้ากินอะไรมาหรือยัง
กูแล้วกูแล้ว
เจ้า อ่ะ เอาขนม สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้พบกับช่องแสงเดือนตะลุยป่าค่ะพี่เวียนนี้ก็แสงเดือนมาที่น้ำตกเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งเรามาดูว่าน้ำขึ้นเยอะแค่ไหนกันนะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วมาน้ำก็ขึ้นเยอะมากๆ วันนี้ฝนตกแล้วตอนนี้คือฝนเพิ่งหยุดตกนะคะแม่ๆดูว่าอากาศคือ สดชื่นแจ่มใสแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปดูน้ำตกกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เราก็ไม่ได้ไปไกลเนาะเพราะว่า เพิ่งไปส่งของกลับมานะคะ รีบมาเข้าป่านะคะจะได้มีคลิปลงให้แม่ๆ FC ดูนะคะ วันนี้เราก็ รีบแบบกระทันหันเลยนะคะ รีบกลับมาบ้านเพื่อที่จะเอา วิวบรรยากาศมาฝากพี่ FC นั่นก็คือน้ำตกนั่นเองนะคะแม่ เดี๋ยวเราเดินลงไปดูข้างล่างกันนะคะ ก็ฝากแม่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกแล้วนะคะ ว้าว น้ำเยอะมาก น้ำเยอะกว่าวันก่อนนะคะ สุดยอด อากาศดี โห ฝั่งนู้นนะก็เหมือนจะมี เห็นคนเดินไปเดินมาอยู่ ไม่รู้ว่าเป็นชาวบ้านหาหน่อไม้หรือเปล่านะคะ ตกขาขึ้นแป๊บนึง ไปค่ะ เดี๋ยวเราเดินไป ฝั่งนู้นกัน ว้าว มาก ถือว่าน้ำเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะ จากรอบที่แล้วที่น้ำลดแทบจะแบบ น้ำแรงนะ แต่มาวันนี้คือ น้ำเยอะมากๆ สวยมาก เดี๋ยวเราจะนั่งตรงนี้แหละเนาะ แล้วก็นั่งกินอะไร เพราะว่าวันนี้เราก็มีของมากินด้วยนะคะ เราไม่ได้มาตัวเปล่าเนาะ เดี๋ยวเรา นั่งชมภาพบรรยากาศตรงนี้กันก่อนแล้วกันเนาะ ที่นี่เป็นน้ำตกร้างนะคะพี่ๆเมื่อก่อนเคยเป็น น้ำตกที่ขึ้นชื่อเนาะแต่ทุกวันนี้เขาได้ปล่อยร้างไปแล้วนะคะ เพราะว่า เหมือนไม่ได้มีการบำรุงรักษานะคะ ก็คือ ผู้นำหมู่บ้านเขาได้ปล่อยร้างไปนะคะ ถ้าดูแลดีๆ ก็น่าจะเป็น สถานที่ขึ้นชื่อที่หนึ่งเลย โอเค เดี๋ยวเรานั่งกินอะไรกันตรงนี้ก่อนเนาะ อากาศดีมากเลยพี่ สวยมากเลยนะคะ เป็นน้ำตกที่ ขึ้นชื่อนะคะแบบแต่ก่อนเนี่ยเป็นน้ำตกที่สวยมากนะคะ หลังๆมาผู้นำหมู่บ้านเขาไม่ได้ดูแลแล้วก็ได้ปล่อยที่นี่มีประมาณ หลายชั้นนะคะ อันนี้เราเดินขึ้นมาแบบชั้นบนๆสูงสุดเลยแม่ๆเพราะว่าข้างบนเนี่ยมันจะสวยข้างล่างเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรนะคะ เดี๋ยว เราหา ที่นั่งพักชิลๆกันก่อนเนาะ เจอหมวก เป็นหมวกผู้หญิง สดชื่นมาก อากาศดีมาก ไอ้พี่ คือแบบ น้ำตกสวยมาก แบบ เราแบบ เหมือนไม่ค่อยได้เจออะไรแบบเนี้ยพี่ๆต่อให้เราจะอยู่นะคะภาพแบบนี้หายากมากเพราะว่าบางทีก็หน้าแล้งหน้าแล้งนี่คือน้ำเกลี้ยงเลยนะไม่เหลือน้ำให้เห็นเลยนะ สวยมากบอกเลย สวยแบบ สวยจริงๆอ่ะ ให้ดูภาพบรรยากาศกัน แมลงก็จะเยอะมากๆเลยนะพี่ๆ เดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งนู้นกัน เราจะเดินไปฝั่งนู้นนะคะ ข้อดีของกิ่งไม้รากกิ่งไม้คือเรา จับได้เพราะว่าเวลา เราเดินเนี่ยเราก็ มีที่จับนะคะไม่ล้มเนาะ ว้าวน้ำเยอะมากพี่ น้ำเยอะมาก เฮ้ย เฮ้ย พี่องค์รักเอก เอ้า องครักษ์เอก อะไรของเจ้า พี่องครักษ์เอกนะ เป็นอะไรอ่ะ พี่เหมือนเขากลัวองครักษ์เอกเป็นอะไร เจ้าเป็นอะไร
อย่า ทำกูแล้วทำกูแล้วทำกูแล้ว
เป็นอะไรอ่ะ
ทำกูแล้ว
เจ้ากลัวใคร เจ้ากลัวใครองครักษ์เอก เฮ้ย พี่องครักษ์เอกเป็นไรอ่ะ
กูแล้วทำกูแล้ว
เจ้ากินอะไรมาหรือยัง
ทำกูแล้วทำกูแล้ว
เจ้ากลัวใคร เจ้าหนีใครมา เจ้าเอาอันนี้ไปกินองครักษ์เอก
อย่าทำข้า
เจ้าหิวไหม หิวไหม อ่ะ เอาขนมไหม นี่ เอา ที่เหมือนเขาหิวมากเลยนะ เอากินไหม เฮ้ย เจ้าหนีใครมา
อย่าทำข้า
พี่องครักษ์เอกเขาหิวมากเลยอ่ะ อยู่ๆก็มาเจอ ตกใจหมด เหมือนเขาหนีอะไรมาองครักษ์เอกหนีอะไรมาเจ้าเอกอุ้ยเจ้าทิ้งทำไมอ่ะเจ้าไม่เก็บเอาไหมค่ะพี่เขาทิ้งไปละ เจ้าหนีอะไรมาองค์เอก เจ้ามาอยู่แถวนี้เหรอ เจ้าพักอยู่ตรงไหน อุ้ยเจ้าทิ้งขยะแบบนั้นได้ยังไงเอาไหมค่ะ เก็บไหมค่ะ พี่เหมือนเขาหิวมากเลยดูสิ เขากินแบบเขาหิวมาก เจอเขาเดินมาจากฝั่งนู้นนะ เอาอีกไหม เอาอีกไหม
เออ
ไม่เอาแล้ว
อย่าทำพ่อ
ข้าไม่ได้ทำเจ้า
เออเออ
เป็นอะไร เหมือนเขาเห็นภาพหลอนน่ะ แต่ว่าเราอยู่ได้ไม่นานแต่เขาน่าสงสารมากเลยพี่ดูดิเหมือนเขาหนีอะไรมาเขาหลบแล้วเขาหิวมาก ดูดิ เหมือนเขาหิวมากเลยอ่ะเขาอุ้ยเขากินน้ำตกแล้วพี่ เขากินน้ำตก อาเจ้าเก็บไว้กินนะองค์เอกเดี๋ยวข้าจะกลับแล้ว
ทำพ่อ
อุ้ยหมดแล้วอ่ะเปรี้ยวไหม
ทำพ่อแล้วยาเจ้า
เหมือนเขาหลอนไปหมดแล้วเขาบอกอย่าทำข้าอย่าทำข้าพี่เดี๋ยวหนูขอตัวกลับก่อนนะเพราะหนูก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะปลอดภัยไหมแต่ก็น่าสงสารอยู่เหมือนกันจริงๆพี่เดี๋ยวหนูขอตัวกลับก่อน เราไม่กล้าอยู่กับเขาแล้วเขาก็เหมือนเห็นภาพหลอนนะ ขอตัวกลับก่อนนะคะพี่ ตอนนี้หนูก็เดินออกมาแล้วนะคะพี่ๆซึ่งเมื่อกี้เนี่ย เราไปเจอ องครักษ์เอกมาเขาหนีใครก็ไม่รู้ซึ่ง เหมือนเขาเห็นภาพหลอนว่าอย่าทำข้าอย่าทำข้าเขาบอกแบบนี้นะตอนนี้หนูก็แอบอยู่ข้างๆเนาะ นะแป๊บนึง เขาบอกว่าอย่าทำข้าอย่าทำข้าข้ากลัวแล้วแล้วหนูให้ของกินไปเนี่ยเขาดูหิวมากนะคะ แต่เขารอบนี้เขาก็ดูแบบแปลกๆเขาดูน่าสงสารนะพี่เหมือนเขาหนีเหมือนคนสติแตกไปแล้วว่าเราก็เข้าใจนะว่าบางทีคนเราถ้าผิดหวังหรือว่าโดนของหรือว่าอะไรเยอะๆเนี่ยมันทำให้จะไม่เหมือนเดิมนะจะทำให้แบบ สติหลุดไปอะไรอย่างเงี้ยพี่ตอนเนี้ย องค์เอกเขาก็ไปเราไม่รู้ว่าไปไหนแล้วนะเพราะหนูอะเดินออกมาข้างนอก ก็ เนาะเราก็เป็นเพื่อนร่วมโลกเป็นมนุษย์ด้วยกันก็ช่วยเหลือกันนะคะพี่ๆถ้า ยังไม่หนักหนาสาหัสพอเนาะเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเรานะ เขาก็กลัวเหมือนเขาหนีอะไรมาเขาบอกอย่าทำข้าเดี๋ยวหนูขอตัวลาไปก่อนนะคะ เราก็สงสารเขาเหมือนกันก็ไม่รู้จะช่วยเขายังไงดีก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยเนาะ โอเคเดี๋ยวหนูขอตัว ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ระหว่างทางกลับมานะคะก็เหมือนได้ยินเสียง มีคนไล่ล่าองครักษ์อยู่ ไอเอกอยู่นะซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใครนะเสียงสองคนนะคะพี่เสียงดังมาจากข้างบนอะ ตอนนี้เราก็หลบอยู่นะเพราะเรากลัวจะเกิดอันตรายกับเรานะ พี่เสียงดังมาก เสียงมาจากฝั่งนู้น เหมือนมี คนมาไล่ล่าองครักษ์เอก ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใครนะพี่ โอ้รากต้นไม้ต้นนี้ยาวมาก ดูสิ โห เผื่อพี่ๆเห็นเลขนะ ระหว่างแอบอยู่ แอบ เสียงที่มันดังอยู่ ไม่รู้ว่าเป็นเสียงใครคาดว่าน่าจะเป็นเสียงองครักษ์เอกเมื่อกี้นะ ดูดิที่ต้นไม้รากต้นไม้เผื่อพี่ๆเห็นเลขนะ ไปตีเป็นเลขเอานะคะ นี่ ดูดิ ยาวมาก เสียงเงียบไปละ ตอนนี้เสียงเงียบไปละ เนาะเดี๋ยว รีบกลับเลยแล้วกัน ไม่รู้ว่า เขามากับใครหรือว่าเขามาคนเดียวเขาโกหกเราหรือเปล่า เขาหลอกล่อเราหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ เผื่อพี่ๆเห็นเป็นเลขนะ ไปตีเป็นเลขเอานะคะ ก็ไม่รู้ว่า มัน ไม่รู้ว่ามีเลขอะไรบ้าง นี่ เดี๋ยวลองหาดูลองหาดูสักนิดหน่อยเผื่อได้เลขมา ตีเป็นเลขเอาเนาะ เผื่อพี่ๆเห็นให้พี่ๆดูเอานะคะ นี่เผื่อพี่ไปตีเป็นเลขเอานะ เผื่อเห็นเป็นเลขอะไรนะคะ ใครเห็นเป็นเลขอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ อยากรู้เหมือนกันว่า <laughs> มีเห็นเลขอะไรกันบ้างเนาะ โอเคเดี๋ยวหนูรีบกลับดีกว่า ก่อนที่ ไอเอกมันจะพาเพื่อนมันมานะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันมากับใครเนาะไป